หนึ่ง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  สามสี่สี่ เดี๋ยวแนะนำให้เพื่อนรู้จักนะฮะ เฮ้ยว่าไงเพื่อน ผมบอกว่ายินดีที่ได้รู้จัก ผมบอกว่าน่ากินจังเลยครับ บอกว่าเดี๋ยวมา
Hey, Justin.
เฮ้ยจัสติน
Hey, Justin.
เฮ้ยจัสตินจัส ตินทำอะไรอ่ะ
Justin, what are you looking at?
ดูรูปภาพของตัวเองไงครับ นี่ นี่ นี่นี่
I gotta step it up.
เดี๋ยวลองยกด้วยลมนะฮะ
With the heavy X L lift.
โอเคครับ มา โอ้โหมันมาก
Baby, you surround me.
โอ้โหแบบนี้ที่ชอบเลยครับ
I sip, sip, sip till the cup gets empty. Little mini skirt so tempting. Long as you keep it on the low.
เฮ้ยว่าไงเพื่อน เอา เอ้ยไม่รู้วิธีไม่รู้วิธี
You really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. I'm super boy, I'm super boy.
เอ้ยเจอเฮ้ย นี่นี่
Say, Zay, hit it with the back.
เฮ้ยเว้ยว่าไง
Super boy, I'm super. Down, feels so good when you're around.
เล่นได้ เก่งมากครับโช เฮ้ยอายก เย้กูได้ ออก โอ้โห ทำหน้าแบบนี้เลยครับผม
Check out Chris D'Elia's new special. When there's a bunch of empty chairs and guys just come and sit right next to you.
เดี๋ยวลองหาเพื่อนนะฮะมานั่งด้วยฮะ
Hey, lady!
ว่าไงเพื่อน
The top of your hands look nice.
ว่าไงครับสบายดีไหมสบายดี โอ้โหมาเขย่าก้นโอ้โห เฮ้ยอ่ะบาสส่งส่งลงมาเร็ว
Heavy weights, heavy weights.
เดี๋ยวลองลบด้วยนิ้วก้อยฮะ ยกด้วยนิ้วก้อยฮะ
You see me land that trick like a
เฮ้ยว่า ไงเพื่อนเนี่ยมีแนะนำให้รู้จักครับผม
friggin' boss? All right.
นี่นี่ครับนี่ น้องสาวผมครับนี่ฮะ
I think it's on video, but whatever, you can take it. Close the door, man. You're letting all the Wi-Fi out.
เพื่อนมาแล้ว
Pretty sure it's nothing to do with that.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
That's wonderful posture, Scooter.
เออเดี๋ยวลองมา หาเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปก่อนแล้วครับ ก็เดี๋ยวลอง
It's crazy that if someone's following you without a camera, it's stalking, but if they have a camera, they're just paparazzi.
ไปด้วยนะฮะผมว่า เราไป กินข้าวกันนะฮะ เดี๋ยวเราอยู่
Burnt.
กันนะฮะ เฮ้ยฉันชอบเพลงนี้เลย
Listen to my Get Psyched playlist, bro.
วะ
It's your Get Psyched playlist?
ว่าไงเพื่อนเออใช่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 
Watch.
เดี๋ยวครับ เชิญเลยครับ ปล่อยกูอยู่คนเดียว มาพูดที่อะไรเนี่ย นี่ นี่อีกรอบหนึ่งอีกรอบ นี่ อีกรอบหนึ่งนี่ โอ้โห มาเป็นเมแกนเทนเนอร์เลย โอ้โหวาดสกูบี้ดูเก่งมากเลยขอวาดได้ไหมฮะ ได้สิเออ โอ้โหแบบแมนนี่ปาเกียว โอ้โหแบบขนาดขนาดมือซ้ายเอ้ยขนาดมือขวาโอ้โห ขนาดคอร์ดมือขวา เฮ้ยรับนี่ นี่ นี่ฮะ
Hey, wait, wait, wait.
เฮ้ยนี่กาแฟของผมนะฮะ
Regular size coffee cup and
อันนี้ที่อแมนด้าผมนะครับ ไอ้นี่ของเขาครับผม
every little thing that you do, I'm so in love with you.
เฮ้ยเอาไงเพื่อนเอาไปก่อนดี
I ain't got no words. I ain't got no.
ไปไหนอะ โอ้กีตาร์ถนัดมือขวาถนัดคอร์ดมือขวาอันนี้ถนัดถนัดดีดมือซ้ายโอ้โห
Thank you for being around for
แบบนี้จริงด้วย
yeah.
เหมือนส่องกระจกเล่น ชกอีกทีนึงครับ ว่าไงเพื่อนนี่ นี่นี่ ขอขนมปังสักสองชิ้นได้ไหมครับ เออเอาไปครับ อันนี้เอาไปด้วย เฮ้ยนี่คุณย่าครับผม เราออกทีวีมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปด้วยนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ได้เลยถ่ายถ่ายถ่ายขอถ่ายนะครับเออ คนดังนั่งเกียร์
But first,
ไปด้วยนะคนแล้วเล่นทำฮะ โอ้ยไปเร็ว ขนาดคอร์ดมือซ้ายเอ๊ะขนาดคอร์ดมือขวาขนาดขนาดปีมือซ้ายนะฮะ
you see my phone?
เฮ้ยไปเฮ้ยไงเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์กู เฮ้ย เอามานี่ เอามานี่นี่ของกู โอ้โหเปียโนเล่นได้เก่งมากปะโถ อันนี้
What's up?
เดี๋ยวผมกับน้องสาวกำลังจะไปกินข้าวกันนะฮะ ขอบคุณมากถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ